โอ้ปากทั้งน้ำสาย
อู้ลาลาอู้ลาลา
เธอ นั่งตรงนี้ก็ได้
เอ้ยขอบคุณค่ะ
โอ้ยเกรงใจจังเลยอ่ะ
ไม่ใช่ครับ ผมเรียกผู้หญิงคนนั้นครับ
ขอบคุณนะ
ไป
ไม่เป็นไร
ทำไม นี่นายเอามาเดี๋ยวเราถือให้
ไม่เป็นไร
เอามาเถอะแน่นายอุตส่าห์ลุกให้เรานั่ง
ครับ
แกอยู่ตรงนี้ลงไปเถอะ
ใช่สิ
อารมณ์เสีย
ใครก็หอบเป็นเราไม่มีค่าอะไรหรอก
อ้าวนี่ของนาย
เห็นไหม
นี่นายจะกลับหอเลยหรือเปล่าอ่ะ
อืมก็กลับเลยแหละ ว่าแต่เธอชื่ออะไรเหรอ
เราชื่อแนนนะ เธอชื่ออะไรอ่ะ
เราชื่อพีทนะ
ยินดีที่รู้จักนะ
อืมเช่นกัน
แล้วเจอกัน
เฮ้ยอ่านเรียนอะไรวะ
อ้าวกูเรียนภาษาไทยมึงอะเรียนอะไร
กูเรียนอังกฤษว่ะ
อ๋อเรียนตัวเดียวกับแฟนกูเลยเนี่ย
ว่าแฟนมึง
เอาแฟนกูแนนไงแนนเพื่อนเราเองพีท
อ้าวพีทเป็นเพื่อนกับอาจด้วยเหรอเนี่ย
เอ้ามึงรู้จักแฟนกูได้ไงอะ
อ๋อกูเพิ่งเจอเขาบนรถเมล์ว่ะ
เอาจริงเหรอ เออไปละกูรีบกูไปเรียนก่อนนะแล้วเจอกันเพื่อน
ไปละไปละ
Action.
นี่แกลงไปเถอะอยู่ตรงเนี้ยนะอารมณ์เสีย
ใช่ไปเถอะก็เธอของเราไม่มีค่าเลยหรอก
2 Action.
อ้าวพีทอ้าวทำไม
Cut.